เองก็เคยเป็นแม่ค้าที่ยืนขายอาหารมาก่อน แล้วเรารู้สึกเหมือนทุกอย่างในคำพูดเนี้ยมันแทงใจดำเรามากเลยอะเราสร้างตัวเราสร้างบ้านมาด้วยการขายอาหารทำไมเขาต้องมาดูถูกด้วย เปิ้ลเองเด็กสิบหกที่ยืนขายไก่ทอดอะจนเปิ้ลสามารถซื้อบ้านให้แม่ซื้อรถให้แม่และเรียนจบได้อะเขารู้ประวัติเปิ้ลไหมว่าเปิ้ลทำอะไรในชีวิตมาบ้างและณวันนี้
ทั้งโดนบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้าตา ว่าเรื่องเขาเอา แต่ที่ไม่เข้าใจที่สุดก็คือโดนดูถูกว่าเคยเป็นแม่ค้ามาก่อน ทั้งที่เป็นอาชีพสุจริต นี่ไม่ใช่เพียงการระบายความในใจของเปิ้ล ไอริณ แต่เป็นการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ ว่าจะขอใช้กฎหมายจัดการกับคอมเมนต์เสียหายค่ะ คุณเปิ้ลบอกว่าแม้โดนวิจารณ์มาเยอะ แต่ครั้งนี้ขอไม่ทน เพราะกระทบทั้งจิตใจและชื่อเสียง จึงยื่นฟ้องชาวเน็ตในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพราะอยากให้เรื่องนี้เป็นเคสตัวอย่างให้กับสังคม ว่าไม่ควรใช้สื่อโซเชียลทำร้ายคนอื่นค่ะ
วงการนี้มาปีนี้ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะคะ แล้วเปิ้ลก็เจอการบูลลี่มาชั่วชีวิตแล้วค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ คราวนี้มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวเราจริงๆ แล้วมันสาหัส แล้วก็พยายามลากเราอิงไปในเรื่องของการเมือง เพราะฉะนั้นน่ะ คราวนี้ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลานานแค่ไหน เปิ้ลสามารถที่จะไปได้อยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็อยากจะบอกชาวเน็ตว่าทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น แต่เสรีภาพนั้นต้องอยู่ยืนอยู่บนความถูกต้องและไม่เบียดเบียนใครไม่ละเมิดใครให้เขาทุกข์ด้วยค่ะ
เขาเป็นพี่เปิ้ลเขาเป็นดาราเป็นบุคคลสาธารณะ วิจารณ์ได้ ข้อความไหนวิจารณ์คอมเมนต์เราก็ยอมรับในส่วนของวิจารณ์แต่อย่างข้อความอ่านี่ครับสองข้อความเนี้ย เป็นข้อความที่ใส่ร้าย ในส่วนของผมเนาะผมเป็นทนายความผมก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายถึงที่สุดแค่ไหนก็ต้องดำเนินคดีถึงที่สุดครับผม
ส่วนที่ก่อนหน้านี้คุณเปิ้ลเคยโพสต์ไปใน เฟซบุ๊ก ว่าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายคนละหนึ่งล้านบาท อัปเดตล่าสุดคือยังไม่ขอกำหนดจำนวนเงินที่แน่ชัดค่ะ รอให้ศาลเป็นผู้พิจารณาแทน และแม้ว่าจะมีคนเข้ามาขอโทษและขอไกล่เกลี่ยแล้วจำนวนหนึ่ง แต่คุณเปิ้ลยืนยันว่าจะยังเดินหน้าฟ้องเหมือนเดิม ให้ไปคุยกันในศาลเท่านั้น ที่เตรียมหลักฐานไว้แล้วเบื้องต้นมีไม่ต่ำกว่าสิบรายค่ะ